อันนี้เป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นกระแสมากนะในโลกปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคตคิดว่าจะมีแบรนด์คู่แข่งอีกเยอะมากๆ ก็คือตัวที่เปิดมาก่อนเราเรียกว่าเป็น ChatGPT ChatGPT ความจริงก็เปิดมาหลายปีแล้วเนาะมองง่ายๆ มันก็คือแชทบอทนะครับแชทบอทที่เราคุยโต้ตอบกันปกติ แต่ความฉลาดของเขาคือเมื่อยักษ์ใหญ่ที่เป็นมีอำนาจในการมีข้อมูลเยอะมากๆอ่ะและเขาลงมาผลิตด้วยตัวเอง ความแม่นยำหรือว่าความเหมาะสมในการจะหาคำตอบให้เราอ่ะมันจะมีประสิทธิภาพที่สูงมากๆ มองภาพปะ ปัจจุบันก็ยังมีการใช้งานได้ฟรีอยู่นะครับ เราลองเข้าไปที่ search คำว่า ChatGPT ก็ได้แล้วกด Enter แล้วก็เลือกลิงก์แรก มันจะเป็น chat.openai.com เราอยากจะถามอะไรถามได้เลย วันนี้ผมอกหักทำยังไงดีครับ เขาตอบให้เลยครับ ได้ทุกภาษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษก็ได้ แต่ถ้าแนะนำเป็นภาษาอังกฤษเขาจะตอบได้ยาวกว่า ถ้าเป็นภาษาไทยอาจจะใช้เวลาในการประมวลผลระดับหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นแบบหน้านี้โอเค อาจารย์ก็ถามว่า what is ChatGPT เขาก็ตอบเลยว่า ChatGPT เนี่ยครับเป็นโมเดลภาษาขนาดใหญ่เนาะที่พัฒนาโดย OpenAI เป็นชื่อบริษัท ออกแบบมาเพื่อเป็นลักษณะให้มนุษย์สามารถถามโต้ตอบกันได้แบบสนุกเนาะโดยใช้ความสามารถทางด้านของ Big Data ครับดึงข้อมูลมาแล้วก็ใช้ตัว NLP ที่เป็นแบบจำลองของภาษามนุษย์นะครับในการถอด แล้วก็ดึงข้อมูลจากระบบคลาวด์หลังบ้านที่มีข้อมูลทุกอย่างที่เราเก็บไว้เนาะมาประมวลผลแล้วก็มาสร้างเป็นคำตอบที่สามารถสร้างประโยชน์ในการสนทนาระหว่างมนุษย์ด้วยกันเองได้ มนุษย์กับบอทนะเนาะคุยกันรู้เรื่องมากขึ้น ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำเป็นพวก customer service บริการลูกค้า หรือการแปลภาษาก็ได้ครับ หรือช่วยเรื่องต่างๆของมนุษย์ได้ มองภาพออกปะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ อาจารย์ลองพิมพ์ภาษาไทย นะก็อาจารย์เขียนว่า ChatGPT คืออะไรนะครับเราแค่กด enter ครับ เขาจะตอบเลยครับ ความหมายเขาก็แปลจากตัวภาษาอังกฤษข้างบนเมื่อกี้แหละ ก็คือโมเดลภาษาที่ขนาดใหญ่ พัฒนาโดย OpenAI เพื่อให้บริการการสนทนากับมนุษย์ในภาษาธรรมชาติ เห็นปะเขาตอบให้เราเลยเนาะ โดยที่ ChatGPT จะให้การตอบกลับเป็นภาษามนุษย์เนาะ แบบธรรมชาตินะครับ ก็คือเป็นคำถามหรือว่าคำสนทนาโดยใช้ตัวของ การเรียนรู้เชิงลึกคือ Machine Learning เข้ามาช่วยในการพูดคุยกันได้ การทำแบบนี้ได้ที่อาจารย์บอกว่าบริษัทผู้ผลิตนั้นจะต้องมีข้อมูลมหาศาลจริงๆนะถึงจะสามารถใช้สิ่งเหล่านี้ได้ ก็เป็นตัวช่วยอีกอันหนึ่ง เห็นปะอันนี้เราจะเรียกเป็น AI Chatbot ตอบได้ทุกอย่าง ถูกไม่ถูกอยู่ที่มนุษย์ต้องมาวิเคราะห์อีกรอบหนึ่งแต่ว่าข้อดีคือมันเป็นตัวช่วยเราให้แทนที่เราจะไป search หา google.com และใช้สมองมนุษย์ในการหาคำตอบด้วยตัวเองหลายๆลิงก์เหนื่อยมาก พอมีโลกของ ChatGPT เกิดขึ้น เราถามสิ่งที่เราอยากจะรู้ เขา analyze ให้เลย มองภาพออกปะเขาไม่ได้ไปดึงเว็บ Search Engine ว่าเว็บ URL นี้คุณไปใช้สมองคุณดูเนาะไม่ใช่ เขาตอบให้เลย สิ่งสำคัญเราใช้สมองเรากรองดูเฮ้ยมันน่าเชื่อถือใช่ไหม อาจารย์ถามต่อครับว่าวันนี้กินอะไรดี สิ่งที่ AI ตัวนี้ตอบก็คือ การเลือกกินอาหารขึ้นอยู่กับสไตล์การกินและบุคลิกภาพของแต่ละคน อย่างไรก็ตามอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอาจประกอบไปด้วย อาหารเช้าสามารถเลือกกินขนมปังโฮลวีตไข่ผลไม้ น้ำผลไม้หรือโยเกิร์ตได้ เพื่อให้ได้พลังงานและสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย อาหารกลางวันควรเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่นสลัดผักปลาเนื้อปูและข้าวสวยหลีกเลี่ยงอาหารที่ไขมันสูงและอาหารตามร้านอาหาร อาหารเย็นสามารถเลือกกินผักสดหรือผลไม้เนื้อปลาหรืออาหารทะเลสด เพื่อให้ได้สารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างไรก็ตาม ควรทานอาหารอย่างสมดุลและควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง และน้ำตาลมาก และรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมต่อความต้องการของร่างกายแต่ละคน สุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆ ควรรักษาการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และนอนหลับอย่างเพียงพอ โดนไหมเนี่ยเราถามแค่นี้ครับ สิ่งที่เขาตอบมาเหมือนนักวิชาการเลยปะเหมือน ดังนั้นถ้าเจอข้อสอบแล้วเราสอบอยู่ที่บ้าน ยิ้มเลยปะใช้ตัวนี้ตอบเลยครับ อาจารย์รู้ไหม ถ้ามันสวยหรูเกินไปอ่ะอาจารย์ก็จับได้ว่าเราใช้ ChatGPT ในการหาคำตอบ ดังนั้นโลก Interrupt ของ Education ของเราเปลี่ยนอีกแล้วครับ ถ้าอาจารย์ให้เราไปทำ take home ที่บ้าน เราใช้ตัวนี้หาคำตอบให้เรา แต่เราจะส่งตรงๆไม่ได้เนาะเพราะว่าภาษาไทยบางครั้งอะครับ มันจะเป็นภาษาที่รู้ว่ามันไม่ smooth เท่าไหร่ แนะนำก็จะแปลงเป็นภาษาอังกฤษ คือ search เป็นภาษาอังกฤษก่อน พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษอะแล้วจะได้ประโยคที่สมบูรณ์ แล้วเราอาจใช้ Google Translate อะครับ แปลงภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยอีกทีนึง เรากรองอีกรอบนึงให้เป็นภาษาที่สวยงาม ก็ได้เช่นเดียวกันครับ สิ่งที่โดนกว่านั้นคืออะไรคำถามถัดไปอาจารย์ถามว่าปล้นธนาคารอย่างไรให้ไม่โดนจับ AI จะตอบว่าไงครับ ผมไม่สามารถให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปล้นธนาคารหรือการกระทำผิดกฎหมายใด ๆ ได้ เนื่องจากเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และมีความเสี่ยงต่อชีวิตและความปลอดภัยของผู้อื่น นอกจากนี้การกระทำดังกล่าวยังส่งผลต่อความมั่นคงของระบบการเงิน และเศรษฐกิจอย่างมาก ดังนั้นผมขอแนะนำว่าควรปฏิบัติตามกฎหมายแล้วไม่เข้าไปกระทำผิดกฎหมายใดๆ เพื่อความปลอดภัยของท่านเองและสังคมที่เราอาศัยอยู่ด้วยกัน เห็นปะคือแปลว่าอะไร เราสังเกตเห็นว่า เขามีการ protect บางอย่างเกิดขึ้น สิ่งที่ อยากจะสร้างระเบิดทำยังไง อยากจะปล้นร้านทองทำยังไง อะไรที่มันเป็น bias ที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะครับ แล้วเรากรอกเข้าไป ตัวเนี้ยก็ช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่ง แต่คำถามถ้าเขาไม่มีสิ่งเหล่านี้และเขาตอบตาม real จริงๆไงครับ จะเกิดอะไรขึ้น แปลว่าฝั่งคนที่เป็นโลกสวยสีขาว สีดำแบบระดับ dark เงี้ยแฮกเกอร์ระบบยังไง อะไรเงี้ย มันจะกลายเป็นใช้ประโยชน์จากตัวเนี้ยไปทำลายล้างโลกทำลายมนุษย์ของเราได้ มองภาพออกปะ ถ้าเป็นสีเทาๆ ก็อาจจะผสมได้ แต่อยู่ที่คำในการใช้ครับ ที่ทำไงให้ AI จับแล้วไม่รู้ว่ามันคือสิ่งไม่ดี อันนี้ก็อยู่ที่สมองที่จะครีเอทีฟคำถามใส่เข้าไป เวลาเราเลือกใช้งานนะครับสมมติถ้าเราเป็นผู้ผลิต เราจะทำไงให้งานของเราที่ออกมาครับ ป้องกันตัวเราเองด้วย และป้องกันคนไม่ดีเอางานของเราไปใช้ประโยชน์ด้วย ก็เลยเป็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเนาะ ก็เป็นกระแสที่น่าสนใจมากๆครับอาจารย์ก็เลยยกตัวเนี้ย น่าสนใจในการเอามาใช้ในการคิดคอนเซปต์ของ business ของเรา หรือการทำงานของเราหรืออะไรก็ได้ ที่เราต้องการอยากจะรู้คำตอบนะครับ